สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำกาว Hot Melt จาก THAI KK นะคะ เป็นสินค้าที่อยู่คู่กับความเย็นเสมอนะคะ อย่างเช่นถ้วยไอติมตัวนี้ต้องเลือกติดแบบดีๆเลยนะคะ ถ้าไม่งั้นจะเด้งหรือว่าหลุดลอกออกได้เพราะว่าความเย็นค่ะ ถ้าหากว่าท่านใดเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารแล้วก็ความเย็นอยู่นะคะ ตั้งแต่เลเวล1 Chill Cool นะคะ สามารถใช้สติกเกอร์กาว Hot Melt ของเราเนี่ยติดได้เลย ผลิตภัณฑ์อาหารเครื่องดื่มต่างๆ หรือซีฟู้ดนะคะ ก็สามารถที่จะติดได้นะคะ ของเราเนี่ยจะมีเป็นเลเวล2ด้วยก็คือ Frozen ค่ะ เป็นอาหารพร้อมทาน ฮอทดอก ไส้กรอกต่างๆนะคะ ที่ต้องอยู่ในความเย็น -18 องศาค่ะ หรือจะเป็น Deep Freeze นะคะ เลเวล3ตัวนี้เป็นอาหารเย็นพิเศษค่ะ หรือว่าอาหารแช่แข็งนะคะ ตัวนี้ก็มั่นใจได้เลยว่าจะไม่เด้ง เพราะคุณสมบัติพิเศษของเนื้อกาวค่ะ เป็นกาว Hot Melt กาวหลอมร้อนจากธรรมชาตินะคะ ติดได้ถึงอุณหภูมิ -50 องศาค่ะ นอกจากจะอยู่ในอุตสาหกรรมอาหารแล้วนะคะ อยู่ในโลจิสติกด้วย ยางรถยนต์ด้วยนะคะ ยารักษาโรคแล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ